วอลล่าเยสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องแดงแล้วก็เด็กๆหอพัก Ya Eh Na เรากำลังจะไปที่เมืองเอปูกันนะคะ เพื่อไปร่วมงาน รอล่าเยเนาะทำงานไปกันแล้วเริ่มเมืองเอปูเนาะพอดีตกาไว้โตโอเลยมา ไปกันเลยเชียร์เที่ยวเนาะ โอ้ย มาถึงเมื่อยปูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นะคะคุณป้านะคะ สามีเสียนะคะ โอเคสวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้เรามาร่วมงานขาวดำนะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้ค่ะที่คุณลุงเสียนะคะ คุณลุงอายุมากแล้วค่ะ ไม่สบายนานแล้วนะคะ นี่เขาก็เตรียม ไม้ตรงนี้นะคะสำหรับที่จะวางลงแล้วก็จะเคลื่อนไปยังป่าช้าหรือว่าสุสานนะคะ ด้านบนก็จะมีการร้องเพลงนะคะ เพื่อไม่ให้เงียบเหงาเกินไปนะคะ แต่ว่าน้องแดงคงไม่ขึ้นไปแล้วนะคะ เพราะว่าขี้เกียจถอดรองเท้าค่ะ เขาไว้แค่คืนเดียวนะคะ เช้ามาเขาก็ฝังเลยนะคะ เดี๋ยวแดงก็จะ ไปเที่ยวนิดนึงนะคะ บ่ายโมงค่ะจะเคลื่อนศพนะคะ มาดูครัวของเขานะคะ นี่ก็หุงข้าวแล้วก็ทำอาหารนะคะ โอ้ทำอาหารหม้อใหญ่เลยนะคะ ยังแดงเห็นมีเนื้อนะคะ น่าจะประมาณเนื้อแล้วก็มีมันอลูค่ะ อาหารที่นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ อีกค่ะพอมาหรอ ทอยหญ้าช้อนหญ้า ช้อนหญ้าเนาะ น้ำมูดอะ หอมมากเลยนะคะ เราจะเลี้ยงข้าวตอนเที่ยงนะ เมื่อกี้แบ้วมาแล้ว แบ้วมาแล้วค่ะ
ปลอกคอย
ปลอกคอ
ตัวแบบมา
เมียอ่ะ อ๋อเมีย
มาเมื่อตัวแบบปกติ
อาซาบะดออาปัว
อาเจ้าอ้อบ่อ้อพอ
เมีย เด้ออะพอไม่เสียซาปะออเสียแล้วอ๋ออาซาที่สันเนาะชุดเตะแล้วเด้อ
อ้อพอ
อ๋ออันนี้อันนี้ลูกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าเขาเขาไม่กินลูกนะคะ เขากินดอกนะคะ เอาไปลวกกินกับน้ำพริกนะคะเนี่ย
อืม
โอ้ดดูเดี๋ยวพอ
รอด้วย
เออ
หนูคุยว่าว่าแบมา
เนี่ย ตาบอดนครเลย น้องแดงมาที่บ้านหลังนี้นะคะกำลังทอดเนื้อเป็ดพอดีเลยค่ะ คือที่นี่จะนิยมกินเป็ดกินแพะกันมากๆเลยนะคะยังไงก็ขอฝากท้องที่นี่เลยละกันนะ ถั่วเดียญ่านะถั่วเดียญ่าเลิกก็สุดเลย เราถั่วเดียญ่าพายิงอ่ะ อุ้ยมันตื่นล็อกเกิดมาแล้วนอนซะทุกทีมา อ๋อมีนอนตื่นล็อกเกิด กันเลย อินนี่เลือดเลยอ่ะ อ๋อ ที่นี่จะนิยมเลี้ยงเป็ดเลี้ยงแพะ เอาใช่ดิซอเออไม่หรอ ไม่หรอ เพราะว่าเขาเลี้ยงไว้เยอะมากเลยให้ไปดูนะคะ อืมน้ำจิ้มวิเหรอ น้ำจิ้มแซ่บมาก ไม่ได้กินเนื้อเป็ดนานมากเลยค่ะแทบจะไม่ได้กินเลยก็ว่าได้นะคะแต่ว่าที่รัฐกะเหรี่ยงอ่ะจะชอบเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงแพะนะคะฉะนั้นพวกเขาจะได้กินอาหารสัตว์พวกนี้บ่อยๆกินข้าวเสร็จแล้วนะคะน้องแดงก็จะไปบ้านศพเลยค่ะคิดว่าก็น่าจะได้เวลาอ่าต้องเคลื่อนศพแล้วนะคะทหารมารอเต็มแล้วนะ ทหารเขาก็จะไปส่งเหมือนกัน มารอข้างนอกกันเต็มแล้วนะคะแขกมารอกันละ ผ่านลงมากันแล้วนะคะ
你上有把两猪肉了。
呀，啊，大，给他要把个都是个，少土有要，来呀，哦呀，我们。
เออဘာလဲရဘာလဲဘာလဲဘာလဲ ကောင်းတယ်လား ရတယ်ရတယ်ရတယ်အကောအကောဒီမှာပဲရှိအကောဒီမှာရှိ ဒီကကျတပါ
ตอนนี้ก็คือกำลังมัดลงให้แน่นๆหน่อยนะคะ เขาก็จะใช้เชือกฟางมัดแล้วก็ใช้ไม้ไผ่เนี่ยก็คืออุปกรณ์ง่ายๆเลยนะคะ วันนี้ก็มีทหารแล้วก็มีชาวบ้านนะคะข้างบน แล้วก็เด็กๆนักเรียนโรงเรียนเมยปูค่ะมาร่วมส่งคุณลุงด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นพิธีการของทหารนะคะที่เขาจะเคลื่อนย้ายศพนะ
呀，把他，要他说够，给他要做，这是个到处，给他够，บอกดา够。快谁看？
เราจะเคลื่อนศพไปยังสุสานนะคะ
นั่นแหละ ก็เสนาเนาะพิธีนะ
ตั้งขบวนนะคะ จะมีผู้นำทหาร แล้วก็ไม้กางเขนนำไปข้างหน้านะคะ
卡嘿。
ถึงแล้วค่ะ ที่เดียวกับที่ฝังศพคุณตาเลยนะคะ แล้วก็โรงเรียนตองซูอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนค่ะ ตั้งขบวนนะคะ อ๋อหลุมฝังศพอยู่ตรงนี้ค่ะ
มาปลาแล้วก็บอกว่า เล่นมาเอา
คราวหน้าจะเปิดค่ะ ชมบรรยากาศกันไปอย่างเงียบๆนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็จะเหมือนเป็นคำกล่าวนะคะ แล้วก็ ยกย่องชูเกียรติของผู้ที่จากไปนะคะ
เลนทีก็ดอนปากลือก็ตกานี่ลอ
เขาก็จะฉีดกระดาษลงไปในโลงศพเลยนะคะ
เลเน่ยา ปะตา ยอตสวะเก้า เฮตายอสู้สกอซอทู เฮทอเก้า อัพ เว เนยา เฮทอเก้า ยอตสวะเก้า ซอทูเก้า ชอชอเก้า เดี๋ยว ค่ะ 巴拉，没得么够，
我的朋友，
小土够，拉到够，拉里。
เปิดโลงศพนะคะ เปิดหน้าให้ดูเป็นครั้งสุดท้ายค่ะกะเหรี่ยงเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลูกหลานภรรยาไปดูไปอำลาเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะนำร่างคุณลุงนะคะ ฝังสู่ดินตรงนี้นะคะ แล้วก็ทหารเขาตอนนี้คือกำลังถอดยศของเขาอะค่ะ เพื่อเก็บไว้ให้ลูกหลานเก็บไว้เป็นที่ระลึกอะนะคะ อืมเขาถอนยศให้หมดเลยนะคะ ไม่ใช่ยศค่ะ คือแบบ เขาใส่ชุดทหารให้นะคะ แล้วก็เอา อุปกรณ์นะคะ น้องแดงก็เรียกไม่ถูกนะคะ คือเอาออกแล้วก็เก็บไว้ให้ลูกหลานน่ะนะคะ
ဟိုမှာဟိုမှာထက်မလား
เอาไปใส่ในกระเป๋าคุณป้าแล้วนะคะ กระเป๋าภรรยาค่ะ
ခခခလဲလဲ จีรอดับนี่ จีรอเจอจีรอเราพอดับแล้ว จอละกี่ปานแล้วแต่เอาไว้แล้วก็จอไว้
นี่เป็นการอธิษฐานนะคะ อธิษฐานก่อนที่จะทำการฝังศพนะคะ พิธีขั้นสุดท้ายแล้วค่ะ
เราว่าเราจะ
ช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะ
เออဒါလာခေါ်ခေါ်ဒီမှာတဲတာဘူးနော်
มาถึงบ้านแล้วค่ะ เราก็ จะมา อ่ามันจะมีส้มป่อยค่ะ ไว้ให้เรา ล้างมือล้างเท้าประมาณนี้นะคะ ก็ต้องทำกันทุกคนนะคะ
อืม
เฮ้ยน่าจะเอาเมวิมันเนาะ เมวินี่ละ
เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วก็ เขาเรียกอะไรไม่รู้ค่ะ ก็เอาส้มป่อยนะคะ ล้างมือล้างเท้านิดนึงนะ ต่อไปเด็กๆเขาก็น่าจะไปกินข้าวนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่มานะคะ แต่ว่าน้องแดงไปกินข้าวมาแล้ว ยัง <laughs> อิ่มอยู่เลยนะคะ วันนี้ก็ได้ส่งคุณลุงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลุงก็เป็นทหารแล้วก็ทำหน้าที่มาอย่างยาวนานนะคะ เสร็จสิ้นภารกิจของคุณลุงแล้วค่ะ ได้พักอย่างสงบแล้วนะคะ น้องแดงเห็นสายสีดำค่ะ ตอนที่เขาเขาถอดออกมาเมื่อกี้เนาะ น่าจะมีตำแหน่งประมาณหนึ่งที่นี่แดงไม่รู้ค่ะว่าตำแหน่งที่รัฐกะเหรี่ยงมันเรียกว่าอะไร แล้วก็ไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรด้วยนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็คงจะมีตำแหน่งประมาณนึง มีเงินเดือนจากไปแบบนี้นะคะ ก็น่าจะมีความช่วยเหลือลูกเมียคงจะได้บ้างนะคะ แต่ที่รัฐกะเหรี่ยงไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลยจริงๆค่ะ มีแต่เกียรติให้คุณเท่านั้น โอ้โห ดูกับข้าวน่ากินมากเลย กับข้าวเยอะแยะเลยนะคะ เด็กๆของเรานู่นอยู่ตรงนู้นนะคะ กินข้าวกันนะคะ ออมมันนอออกกะกะ <laughs> เด็กๆมาถึงร้องเพลงร้องเพลงจนเสร็จสิ้นการนมัสการเลยนะคะ เด็กๆเราก็นั่งกินข้าวตรงนี้นะคะ นี่ห้องครัวผู้กองนาทีของเรานะคะ แต่ว่านาทีไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วนะคะ นาทีถูกย้ายไปที่อื่นแล้วค่ะ ห้องครัวของเขานะ ตอนที่เขาอยู่ที่นี่เขาก็ อันนี้ห้องครัวของเขา แล้วก็หลังนี้ก็บ้านของเขานะคะกลับแล้วนะคะ เด็กๆกินข้าวเสร็จก็กลับกันเลยค่ะ เอ้ยคนขับเรือเขาเขาส่งแค่หน้าค่ายตรงนี้นะคะ เพราะว่า เอ่อยังมีคนอีกหลายคนค่ะ ที่ต้องเข้าเข้าออกนะคะ เดินเท้ากลับยาวๆค่ะ ออกกำลังกายสักนิดนะคะ วันนี้ก็พาชมพิธีงานศพที่รัฐกะเหรี่ยงง่ายๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของคุณลุงด้วยนะคะ คุณลุงทำหน้าที่เต็มที่แล้วค่ะก็เชิญไปปาร์ตี้วีลี่เนาะปาร์ตี้แวมาฮูดาเลเวลี่เนโอบุยอุสาลิมอนเนาะคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ